เอาล่ะเราก็กลับเข้ามาใน map ที่ชื่อว่า Content Creator Tycoon กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่ กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งเราก็จะมา ต่อกันเหมือนวันก่อนกันเถอะ โอเคเริ่มเลย อ่าก่อนอื่นไปเก็บคลิปก่อน อันนี้นับด้วย เป็นอ่ะไม่รู้ว่าจะควรไหม อ่ะก็สร้างก่อนโอเค เก็บคลิปไป โหมีตรงนี้ด้วย เก็บคลิปเก็บคลิปอันนี้คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวขอเลื่อนหน่อย นี่อะไรอ่ะ ตังฟรี เคหยิบ หยิบ โอเค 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 เออ เออนี่มันโอเค ก็ดีอยู่มั้ง โอเคใส่ลงคลิปเข้าไป ว่ารีวิวเหรอ น่า โอเค ตอนนี้ฟูรีวิวคือดังสุดเลย ขอไปดูชั้นบนแป๊บ เออเอ้าไหนตรงนี้ด้วย เนี่ย การ นอกนี่ฮะ แค่การ์ด อ่านี้คือรูปป้า อ๋อนี่รูปเรา นี่อะไร โอ้ยอ่า อะอะไรอ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย เอ้ยตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลยอ่ะเมื่อกี้เออ เกือบ เกือบปลาละ คือเก็บคลิปต่อ เก็บคลิปไป โอเคก็ อย่างลองลงชั้นที่ชั้นสองบ้างอะ อะไร เดี๋ยว ไอโชว์สปีดก็มาเหรอ โอเค โอเค ใส่ใส่ใส่ และเสียงที่แบบเป็นเสียงผู้ชายที่ได้ยินอยู่คือจากของแม่นะครับ โอเคเดินอันนี้อะไรอ่ะวิดีโอ อ่าที่ถ่ายวิดีโอแล้ว อะไรอ่ะทำยังไงอ๋อแบบนี้เหรอ
Yo, it's Dylan Latham.
อะไรเนี่ย
Bro, can you do the dance with the pants? Oh, you don't got it, bro? It's all good. Appreciate it. Thank you. Yo, it's Dylan Latham.
น่า
Bro, can you do the dance with the pants?
มันอะไรเนี่ย
Oh, you don't got it, bro? It's all good. Appreciate it. Thank you.
อะไรเนี่ย ซื้อด่วนอะ โอ๊ย ตกใจ
Yo, it's Dylan Latham. Bro, can you do the dance with the pants? Oh, you don't got it, bro? It's all good. Appreciate it. Thank you. Yo,
ตอนนี้ประ
it's Dylan Latham.
ตอนนี้ตอนนี้เวลา
Bro,
ประมาณ เที่ยง คืนนะครับ
can you do the dance with the pants?
ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยง คืนนะครับ
Oh, you don't got it, bro?
โอ้
It's all good.
เพราะที่เรายังไม่
Appreciate it.
นอนก็คือเพราะว่าเออ
Thank you. Yo, it's Dylan Latham.
ตอนนี้โรงเรียนเขาเขาหยุด
Bro,
ฉุกเฉิน เพราะว่า
can you do the dance with the pants?
เพราะว่า หาดใหญ่น้ำท่วม
Oh, you don't got it, bro?
หาดใหญ่น้ำ ท่วมนะครับ
It's all good. Appreciate it.
แล้วแต่อันนี้เราอยู่สงขลา แต่ แต่โรงเรียนพี่เราอ่ะเขาเขาน้ำท่วมไง ก็เลยนับ ก็ไม่สิก็เลย ทำให้พี่เราไม่ไปด้วย พี่โรงเรียนพี่เราอยู่หาดใหญ่ด้วย อะไรเนี่ย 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 นี่มันอะไร ฮะ มีแค่นี้เหรอ มีแค่นี้จริงเหรอ ดังนี้ทำอย่างอื่นได้ไหมเนี่ย แต่คลิปนี้น่าจะได้ยอดวิวสูงนะเนี่ย พ่อครับพ่อครับถ้าคิดว่าคลิปที่เราออกอยู่จะได้ยอดวิวสูงไหมอ่ะ โอเค
แล้วไปอัดของเขาอย่างนั้นเดี๋ยวเขาว่าไหมอ่ะ
ฮะ อะไรครับ
นั่นคลิปของคนอื่นหรือของตัวเอง
ของตัวเอง โอเค เออโอเค ไปเอาคลิปข้างล่างก่อน โอเคไปไปกัน เอ่ออะไรเนี่ย อะไร เออ <laughs> นั่งได้ด้วยเหรอ ไม่น่าเชื่อมาก่อนเลย ตกใจหมดเลย โอ้โห มีคลิปถึงเจ็ดคลิปแล้วเนี่ย อืม เอาไปเลย โอเค โอเค โห อะไร มีแต่อะไร ไม่รู้เต็มไปหมด มีแต่อะไรเต็มไปหมด โอ้โห ไม่รู้ มีแต่อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย อะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย เชิร์ตวะ โอเค น่าแล้วใครดูเนี่ย ลงคลิปไป หวังว่าจะแทง มิสเตอร์บีทเหมือนในตอนต้นได้นะ ขอไปดูหน่อยแล้วกันว่ามีผู้ติดตามกี่คนแล้ว ขอแวะดูผู้ติดตามตัวเองในชีวิตจริงหน่อยกัน ว่าเพิ่มหรือเปล่า โอเค ตอนนี้ ตอนนี้สิบหกคนแล้ว โอเค ผู้ติดตามสิบหกคนแล้ว ไม่น่าเชื่อมาก่อนเลยว่า ว่าจาก จากยูทูบเบอร์คน คนที่จะไม่มีใครดู คลิป กลับกลายเป็นคนที่มีผู้ติดตามสิบหกคน ก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
นี่เวลาอัดคลิปแล้วต้องไปอัดส่วนตัวแล้ว
อืม ควรฟรีมาดิ แค่นี้เหรอ
Yo,
จ้าง
it's Dylan Latham.
จ้างยูทูบเบอร์ยังคงจะดีมั้ง
Bro, with the pants?
โอเค ไปลงคลิป โอ้มี น่าแค่นี้เหรอ
You don't got it, bro? It's all good.
ควรละ
Appreciate it. Thank you. Yo, it's Dylan.
เอาลืมไปเลย
Kobe. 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 Kobe.
ทำไมมันดู มันดูแปลกๆจัง
Kobe.
เออ หา อะไรอ่ะ อะไร
Kobe.
อะไรเนี่ย อันนี้คิดถึงสิบนาทีแล้ว อืม เอ้ย กดของครับเลย อืม
Kobe.
เอ็ม
Kobe.
นี่ไปไหนเนี่ย
Kobe. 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 Kobe.
เออ อะไรเนี่ย
Kobe. Kobe.
โอเค ของเต็มละ
Oh, you don't, bro?
อะไร
It's all good.
ควร จ้างคนใหม่ดีไหมเนี่ย
Appreciate it. Thank you.
เออ จ้างคนใหม่ดีกว่า
Yo, it's Dylan Latham. That's
เอ้ยไปเลย
Oh, you don't got it, bro? Appreciate it. Thank you. It's Dylan.
โอเค ไปลงคลิป ไอโชว์ปีดมาได้ยังไงเนี่ย เออ นั่งเกิด เลยกดเดิน โอ้ย ทำไม อืม ใส่ให้ ให้เต็มเลย อืม โอเค โอ้ ขอดูหน่อยกันว่าใครคืออันดับหนึ่ง อันดับหนึ่ง จริงหรือเปล่า เราน่าจะไม่ใช่อันดับหนึ่ง มั้ง โอเครู้แล้วว่าทำไมหนึ่งอันดับหนึ่งเพราะเพราะว่า ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โอเครู้แล้วว่าเพราะอะไร เพราะตัง โอเค เก็ บค
Appreciate it.
ลิป
Thank you. Yo.
ฮะ เอาอีกละ เสียงที่คุ้นเคย อันนี้ไม่ใช่สนามจริงนะโปสเตอร์เฉยๆ โอ้โห จะมันจะสมจริงไปขนาดไหนเนี่ย มันจะสมจริงไปขนาดไหนเนี่ย ไอ้กางเกงเนี่ย แล้วไอ้เสื้อนี้ก็คือคงจะคุ้นๆใช่ไหม จากช่องพี่แป้งซีบิงนั่นเองครับ ไอ้เสื้อนี้เนี่ย ก็ฝากไปจอยกลุ่ม ซีซีบิง เอฟ ซี Store ด้วยนะครับ เพราะว่านั้น คือแบบของคนดังเลย แม้แต่เราก็ยัง ก็ยังพ่ายแพ้ให้กับคนดังคนนั้นที่เราชอบเลย โอเค ก็คือช่องคือซีบิงนะครับ ชื่อกลุ่มของยูทูบเบอร์คนนั้นก็คือ ก็คือซีบิง เอฟ ซี Store นะครับ พี่แป้งนะครับ
Yo, it's
โอเค ก็ฝากไปกดติดตามพี่แป้งด้วยนะครับ โอเค เก็บคลิป เอ่อ <laughs> คอน
You don't got it, bro? It's all good. Appreciate it. Thank you. Yo, Dylan Latham.
ตกใจหมดเลย
Oh, you don't got it, bro?
ตกใจหมดเลย
Appreciate it. Thank you. Yo, it's Dylan.
ตกใจหมดเลย อันนี้อะไรเนี่ย โอเค ลงคลิปห้าสิบห้านาทีละ คีลงคลิปมอง ฟูรีวิวหรือเป็น หรือควรเป็นการกินอาหารดีเนี่ย โอเค โอ้โห เงินอย่างเยอะ ขอดูหน้าหน้าตรงนี้หน่อย ขอดูตรงนั้นหน่อย โอ้โห เอออ๋อ ตรงนี้ยังยังไม่ค่อยมาก แต่ก็พอใช้ได้ อืม อืมโอเค ไป ไป ไปเลย อืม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 
Yo, it's Dylan Latham.
เอาลืมแบบไม่เป็นไร
Bro, can you do the dance?
ใส่มาเพื่ออะไรเนี่ย สมัคร สมัคร สมัครเหรอ สมัคร แต่ยืนตรงนั้น แต่นั่งตรงนั้นตลอดไปเหรอฮะ ฮะ เดี๋ยวใส่มาเพื่ออะไร เอ่อก็สำหรับคลิปก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ก็บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย จบ